ทั้งหมดสามวิธีนะเดี๋ยวเรามาติดตามผลกันครับเราก็ต้องตัดเอาเฉพาะข้อตาเท่านั้นนะครับไปเพาะเกษตรกรเขาปลูกอ้อยเนี่ย คือเวลาเขาปลูกเขาก็จะปักเป็นแถวแบบนี้นะเพราะว่าเวลาเขาปักเขาจะปักเรียงกันประมาณห้าสิบเซนต้นหนึ่งเนี้ยตรงไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ กำลังจะบอกว่า เวลาเขาปักไปปุ๊บนะครับ เขาก็จะได้มาแค่ต้นเดียวก็คือต้นเนี้ยเขาจะแตกออกมานะครับแล้วก็จะมีหน่อข้างๆออกมาเวลาเขาขยายรากเนี่ยเขาจะออกตรงนี้นะครับนี่ที่มีรากตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้เป็นตาที่เขาจะแตกขึ้นมาเป็นต้นใหม่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเขาฝังลงไปปุ๊บเขาก็จะติดแค่ต้นเดียวนะครับแล้วก็ไปแตกกอข้างล่างแต่ทีนี้ถ้าเราต้องการขยายให้เขาได้ หนึ่งลำเนี่ยได้หลายๆต้นนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการกันว่าทำแบบไหนนะครับ เราจะไม่ปลูกตรงๆแบบนี้นะครับปลูกตรงๆแบบนี้เนี่ย เราได้น้อยเกินไปต้นพันธุ์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอต้นพันธุ์ที่หายากๆหรืออ้อยที่เราได้มายากหน่อยนะครับที่เขาแพงๆอ่ะเราใช้วิธีนี้นะครับขยายเองเลยเดี๋ยวมาดูกันขั้นตอนแรกนะครับเวลาเราตัดอ้อยมาปุ๊บเนี่ยนี่คือหนึ่งลำนะ อันนี้คือหนึ่งลำนะครับที่ผมตัดมาก็จะเป็นสามส่วนลักษณะนี้นะครับพอตัดมาเสร็จเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าต่อหนึ่งข้อเนี่ยเขาจะมีตาอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วตาตัวนี้จะพัฒนาขึ้นมาเป็นต้นใหม่ รากเขาจะออกตรงรอบๆตรงที่เราลอกเปลือกช่วงนี้นะครับถ้าเกิดเราต้องการให้เขามีเยอะๆเราก็ต้องตัดเอาเฉพาะข้อตาเท่านั้นนะครับไปเพาะไอ้ตรงนี้ไม่ต้องนะครับตรงช่วงกลางเนี่ยจะนำไปทานหรือเอาไปทิ้งหรือไปทำปุ๋ยหมักอะไรก็แล้วแต่ วิธีการตัดแล้วแต่เรานะครับใครมีมีดก็สับเอาก็ได้แต่อย่าให้โดนตาตรงนี้นะครับตาเดี๋ยวตรงนี้เขาจะขึ้นเป็นต้นใหม่ ผมจะใช้กรรไกรตัดเพื่อป้องกันไม่ให้ตาเขาเสียนะครับกรรไกรตัวใหญ่หน่อย ตัดอย่างนี้ ปึ๊บ นี่นะครับอันนี้คือหนึ่งข้อ เราจะได้มาแล้ว จากที่เราตัดมาปุ๊บเรียบร้อยนะครับเราจะได้ข้อลักษณะนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นต้นที่เขาจะเกิดขึ้นมาใหม่นะถ้าเราเพาะนะช่วงนี้จะมีรากอันนี้คือตัวอย่างนะเดี๋ยวพอเรานำลงไปเพาะปุ๊บนะครับลักษณะนี้แล้วเดี๋ยวตาตรงนี้เขาจะเป็นต้นขึ้นมาทีนี้เดี๋ยวผมจะเพาะในถาดตัวนี้นะครับเป็นถาดผลไม้เก่าผมจะใช้ตัวนี้ก่อนก็คือกาบมะพร้าวนะครับกาบมะพร้าวสับแช่น้ำเอารองข้างล่างก่อนเพื่อเป็นตัวอุ้มน้ำนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือไม่ต้องการให้ดินเพาะเขาหล่นลงไปข้างล่างเยอะนะครับในลักษณะแบบนี้ อันนี้คือชั้นที่หนึ่งนะหลังจากนั้นผมจะใช้ดิน ดินนะครับหนึ่งส่วนดินปนทรายนะ ขี้แกบดิบนะครับหนึ่งส่วนนี้เวลาการเพาะนะครับผมก็จะเรียงเป็นลักษณะแบบนี้ไปเลยนะครับเอาวางเรียงเป็นแถวเลย เรียงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะ พอเราเรียงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องปักเข้าไปลึกนะฮะ เราจะใช้กาบมะพร้าวสับนะครับ โรยหน้าลักษณะนี้ปิดไว้นะครับปุ๋ยมะพร้าวเนี่ยนะครับกาบมะพร้าวสับที่มีส่วนผสมของดินเล็กน้อยนะครับ ผสมปิดเข้าไปเลยแบบนี้ รดน้ำ หนึ่งครั้งเอาให้โชกโชกเลยนะเอาให้ชุ่มชุ่มชุ่มเลยนะครับ แบบนี้รดไปเลยเอาให้ชุ่มนะ แล้วเดี๋ยวเราไปเก็บไว้ในเรือนเพาะชำแล้วเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาเป็นต้นๆเราค่อยแยกออกมา เราจะไปปลูกตรงไหนก็อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้อีกวิธีหนึ่งนะครับตัดตามความยาวเอาหลายๆตาหน่อยก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการปักหรือการนอนเดี๋ยวเรามาปลูกด้วยกันนะครับเราตัดมาแล้วนะครับเราจะได้มาสองลำหลังจากนั้นนะครับเราใช้กาบมะพร้าวตับ ที่แช่น้ำแล้วเนี่ย ลงมาปูพื้นไว้ก่อนเพื่ออุ้มน้ำและให้รากเขาเดินดีแล้วลำนำท่อนพันธุ์เนี่ยเราลงปลูกลักษณะนี้เลยอันนี้คือเป็นวิธีการที่จะปลูกโดยการนอน เราจะได้หนึ่ง สอง สามต้นขึ้นมานะครับพอเราปลูกเสร็จปุ๊บเราปิด ทับด้วย ดินนี่ลักษณะแบบนี้นะครับกลบๆไว้แต่ตรงนี้ช่วงนี้อย่าไปกลบ หนามากนะ เผื่อให้เขาตาเขาขึ้นมาลำต้นนะครับเอาแค่นี้พอจากนั้นรดน้ำให้ชุ่ม เก็บไว้ในเรือนเพาะชำร่มลำไรมีอีกหนึ่งวิธีครับเป็นวิธีที่เราขยายพันธุ์ทั่วไป ก็คือปลูกตรงๆลงไปเลยนะเดี๋ยวปลูกลักษณะแบบนี้ก็คือปักตรงๆลงไปเลยนะครับแบบโบราณเขาปลูกกันลักษณะนี้ก็ปลูกแบบนี้เลยอ่ะเอาดินใส่เพิ่มเข้าไป แบบนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราปลูกขยายพันธุ์สามวิธีเนี่ยแบบไหนที่จะได้ต้นพันธุ์เยอะที่สุดนะครับ